โอเค ออกอาวุธอย่างเต็มที่ ยกสาม เริ่มมี dancing แล้ว <laughs> เริ่มมีเต้นแล้วคุณชาตรี
ไม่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 ถ้าถ้าเกิด
หรือว่ามันยังไง
ไม่ไม่ผมไม่ถ้าเกิดอยู่เป็นนักมวยอย่างนี้ไม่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 อยู่ไม่ไม่ไม่ขึ้นไม่มีไม่มีสิทธิ์ขึ้นลูกวันลุมพินี ไม่มีสิทธิ์โอเคพี่พี่พี่ผมผมผมจะพูดตรงผมเป็นคนที่พูดตรงๆผมรักมวยไทยผมรักนักมวยผมเข้าใจใจทุกคน ผมพยายามมาช่วยคน วันโตเร็วขึ้นทั่วโลกได้กำไรเยอะได้เงินเยอะผมจะลงทุนมาก จะให้โอกาสทุกคน แต่ทุกแต่ถ้าเกิดอยู่จะเล่นบ้าบออย่างนี้อยู่จะเอายกหนึ่งอยู่ชนะยกสองชนะแล้วก็เลิกอยู่เต้นยกสามไม่มีทางอยู่ชกในวันลุมพินี ผมดูออกนะไม่มีทางโอเค อยู่ต้องเข้าใจ นี่มันไม่ใช่รายการที่ชก ผมจะผมกลับมาเปลี่ยนประวัติศาสตร์มวยไทยช่วยมวยไทยช่วยประเทศเราผมจริงใจแต่ผมต้องรวมมือกันกับโปรโมเตอร์กับหัวหน้าค่ายกับนักมวย เราต้องสู้ด้วยกันเพื่ออนาคต เพื่ออนาคตมวยไทยเพื่ออนาคต ประเทศเราด้วย ถ้าเกิดอยู่เล่นอย่างนี้อยู่น่าจะไปชกห้ายกไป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 สนามที่เล่นการพนันถ้าเกิดอยู่ชอบเต้น โอเค และร้อยเปอร์เซ็นต์ คนที่เล่นอย่างนี้นะ เด็ดขาดผมไม่เอาเด็ดขาดเด็ดขาดผมเป็นคนนี้น้ำใจมากนะเป็นคนเพราะผมเคยเคยเป็นคนจน ผมน้ำใจเยอะ จริงใจดูโบนัสขนาดไหนผมและและและราคาชกเอ่อผมจ่ายขนาดไหนอันดับหนึ่งทั่วโลก ผมผมอยากจริงใจช่วยคนจน นักมวยของเราแต่ถ้าเกิดนักมวยไม่จริงใจในส่วนตัวเองฝันตัวเอง มีโอกาสใหญ่ที่สุดโอเค you มา วันลุมพินีถ้าเกิดคืนเดียว you ทำดี you จะได้สามแสนห้า อย่างน้อยนะ ถ้าเกิด you ทำดีสุดยอดสุดยอดพี่อาจจะให้เอ่อ contract ไปขึ้นในวันใหญ่ contract แสนเหรียญ สามจุดห้า ล้านบาท contract พี่ยังไม่จัดนะนี่เราเราเรามีวันลุมพินีสิบเอ็ดครั้งใช่ไหม ผมให้โบนัสห้าหมื่นเหรียญเอ่อสองครั้ง ผมให้เอ่อโบนัสหมื่นเหรียญทุกอาทิตย์ ยังผมไม่ออก เพราะว่ายัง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 เช็คอยู่ นักมวยใครจะชวนเขาไป วันใหญ่
อืม
contract นะก็ contract ว่าสัญสัญญาแสนเหรียญ
ใช่ครับ
สามจุดห้า ล้านบาท นี่เป็นโอกาสเปลี่ยนชีวิตอยู่และครอบครัวอยู่และครอบพ่อแม่ถ้าเกิดอยู่อยู่จริงใจอยากช่วยพ่อแม่คุณคุณพ่อคุณแม่อยู่ถ้าเกิดอยู่มีลูกให้อนาคตใหญ่ ถ้าเกิดอยู่เป็นนักมวยอันนี้เป็นโอกาสใหญ่ที่สุดในในประวัติศาสตร์ประเทศเรา ไม่ใช่ช่วงนี้ประวัติศาสตร์ประเทศเรา และ you จะขึ้นเวทีอย่างนี้แล้ว you ชกเอาคะแนนเก็บคะแนนไม่มีทาง ขอโทษผมผมเป็นคนดุด้วยถึงมันเข้าใจ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ผมนิสัยดี ผมใจดี ผมน้ำใจเยอะ โอเค แต่บางเรื่องบางเรื่องเพราะพี่เป็นคนผมผมผมเคยเป็นคนจนด้วยไง คือแบบผมรู้ ผมทำงานหนักขนาดไหนจะมาถึงนี้หนีความจน ผมต้องอดทนขนาดไหน และตอนแบบคนให้โอกาสผม ผมจะเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์หนีความจนตอนที่ผมเป็นคนคนตอนผมเป็นคนจน และ you มีโอกาส one ลุมพินีและ you จะชกอย่างนั้นโอเค แสดงว่า you ไม่จริงใจฝัน you you ไม่จริงใจช่วยคุณพ่อคุณแม่ you ไม่จริงใจช่วยลูก you นี่พูดอาจจะพูดแรงแรงหน่อย แต่นี่จะมาจากใจกับพี่จากผมเพราะผมเคยเป็นคนจนด้วย ขอโทษแล้วก็